สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา ตั้งค่าการใช้วิทยุ ไอคอม กันง่ายๆนะครับ อันดับแรกครับเข้าไปกดนี่ครับ power ก่อนนะครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้าจออย่างนี้นะครับ
Power on.
นี่นะครับ ตรงเนี้ยคือรุ่นนี้สามารถใช้ข่ายสัญญาณได้สองข่ายนะครับ ส่วน ไอ้ที่ว่าลูกศรชี้ข้างล่างเนี่ยก็คือว่าเราสามารถวิทยุ วอลไปได้นะครับ แล้วก็รับฟังได้ด้วย แต่คือตัวบนเนี่ยคือว่ารับฟังได้อย่างเดียวนะครับ ก็วิธีตั้งค่าก็ไม่ยากครับ ส่วนตัวนี้ครับ เอ บี นะครับ ก็คือสลับเนี่ยครับขึ้นบนนะครับ ในการที่เราจะเลือกโต้ตอบว่าช่องสัญญาณไหนนะครับ ส่วน วิธีการที่จะ ตั้งค่าเอาง่ายๆนะครับ ไม่ต้องซับซ้อนนะครับ ก็กดไปเลยครับ เช่น หนึ่ง ห้าห้า
Five, five,
นะครับ สี่ ห้า ศูนย์
zero,
ส่วนข้างล่างครับ ก็เนี่ยครับ เอ บี ก็ตั้งไปเลยครับ หนึ่ง หก หก ห้า ห้า อ่ะ ศูนย์ เอาง่ายๆนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะได้ช่องสัญญาณของ ไอคอม แล้วนะครับ ทำงานโดยสมบูรณ์แบบ แค่เบื้องต้นนะครับ ขอบอกว่าแค่ในเบื้องต้น ถ้าหากว่าใครต้องการที่จะไปล็อกช่อง หรือว่าไปล็อกสัญญาณนั่นก็ต้องเปิดดูคู่มือนะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับ มันสามารถฟังวิทยุได้ ก็ให้มาที่นี่ครับ Radio นะครับ ตัวนี้ ตึ๊บ กดหนึ่งครั้ง
F M.
มันจะขึ้นเป็น เอฟ เอ็ม นะครับ ส่วนวิธีหาก็ไม่ยากครับ เนี่ยลูกศรนะครับ เนี่ยที่เราเห็นนะครับ กดเนี่ยมันก็จะเลื่อน
Minus, minus, plus, plus, plus,
แค่นี้เองครับ
plus.
อืม กดหนึ่งครั้ง
Escape.
มันก็กลับไปที่ช่องสัญญาณข่ายวิทยุนะครับ กดปุ่ม นี้หนึ่งครั้งก็มา
F M.
เอฟ เอ็ม
Escape.
แต่ว่าที่มันดีก็คือว่า เราสามารถฟังวิทยุได้ แล้วเวลามีวิทยุเรียกเข้ามา มันจะตัดมาที่ช่องสัญญาณวิทยุครับ เอาละครับ วันนี้ขอแค่เบื้องต้นนะครับสำหรับวิทยุมือถือ ส่วนตอนนี้ใครจะหาซื้อนะครับ ก็ บอกว่ายากหน่อยนะครับ แม้กระทั่งเป็นตำรวจเองก็ยังซื้อยากมากนะครับ คือว่ามันต้องมีใบอนุญาต ถึงจะซื้อได้นะครับ สุดท้าย สวัสดีครับ